สอนวาดเจ้าหญิงออโรราจากเรื่องเจ้าหญิงนิทรา by ยูกิมิสะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าค่ะ ขีดรูปวงรีและขีดรูปคาง ขีดเส้นคิ้วตาจมูกปาก วาดทรงผมค่ะ เป็นเส้นโค้ง และเป็นส่วนของตัวผมม้าแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดคิ้วค่ะ และวาดจมูก ปรับทรงจมูกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นวาดดวงตาค่ะ แบบนี้นะคะ คล้ายๆกับ รูปวงรี เนี่ยค่ะ สองข้างนะคะ ใส่ขนตา จากนั้นวาดปากยิ้มค่ะ ริมฝีปากเหมือนเคยนะคะ เจ้าหญิงดิสนีย์ส่วนใหญ่จะริมฝีปากสวยปากกระจับนะคะ ตรงนี้ถ้าเราสับสนให้เราลบออกก่อนค่ะ แล้วก็มาปรับแต่งรูปใบหน้าใหม่ แบบนี้นะคะ จะได้รูปมากขึ้น จากนั้นมาวาดทรงผมค่ะ ทรงผมจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะ วาดเส้นโค้ง วาดเส้นโค้งเยอะนิดนึง เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนก้นหอย ผมยาวนะคะ เจ้าหญิงออโรรา ม้วนๆมาแบบนี้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็จะเห็นผมสยายมา วาดลำคอก่อนนะคะ จากนั้นก็วาดเครื่องประดับค่ะ สร้อยคอ ตัวนี้จะเป็นชุดราตรีนะคะ ชุดราตรีจะเป็นปีกออกมาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้จะเห็น เนินไหล่นิดหน่อยนะคะ จะเป็นชุดเปิดไหล่ เนี่ยค่ะ แขนเสื้อ จะเป็นแขนยาวนะคะ เนี่ยค่ะ จะคอนติเนียมาจากตรงช่วงไหล่ วาดแขน และมือนะคะ หันนิ้วให้ถูกด้านนะคะ แบบนี้ จะเป็น กรีดปลายนิ้วหน่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นมาวาดผมต่อค่ะ แก้ทรงตรงนี้หน่อยๆนะคะ เส้นผมก็จะขีดมาลักษณะนี้ ขีดเส้นโค้งค่ะ แบบนี้นะคะ มีผมลงมาแบบนี้ จากนั้นก็วาดชุดราตรีที่เห็นด้านล่าง เนี่ยค่ะ ขีดมาแบบนี้เลย จากนั้นอาจจะเห็นแขนอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ม้วน เหมือนก้นหอยค่ะ ผมจะค่อนข้างยาวสวอน นี่นะคะ ขีด ก้นหอยลงมาแบบนี้ จากนั้นวาดมงกุฎค่ะ เนี่ยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณนะคะ จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาหมึกซึมหรือปากกาสีดำที่เตรียมไว้ วาดคิ้ววาดจมูก วาดดวงตาค่ะ เห็นไหมคะ จะเริ่มเห็นความคมชัด ดวงตาเช่นกัน คล้ายๆรูปใบไม้นะคะ ดวงตา จากนั้นก็วาดปาก ริมฝีปากชัดเจนแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดรูปหน้าค่ะ แบบนี้ และวาดทรงผมขีดเป็นก้นหอยแบบนี้มานะคะ และตัวส่วนนี้เหมือนจะเป็นหน้าม้าค่ะ ตัดปลายผมมาแบบนี้เขียนเส้นโค้งและม้วนมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ม้วนจะหลดกัน จะเห็นแบบนี้เนาะ จากนั้นก็วาดผมอีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นผมที่โผล่ออกมาอีกข้าง วาดลำคอและสร้อยคอค่ะ จากนั้นวาดชุดราตรีนะคะ ที่เปิดไหล่จะมีส่วนที่เป็นเคิร์ฟขึ้นมาแบบนี้ จะเห็นช่วงไหล่หน่อยๆค่ะ ผมยาวอีกข้างหนึ่งจะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขียนเป็นก้นหอยและวาดทรงผม จากนั้นวาดมงกุฎก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตัดเส้นทรงผมให้เสร็จเรียบร้อย แล้ววาดชุดราตรีเปิดไหล่แล้ววาดแขนของ ชุดราตรีนะคะ เป็นแขนยาว และจะเห็นมือที่กรีดปลายนิ้วอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็วาดชุดราตรีให้เสร็จเลย จะมีเส้นขีดลงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นมาวาดทรงผมส่วนที่เหลือนะคะ วาดม้วนเข้ามาเป็นรูปไข่ เนี่ยค่ะ จะเห็นผมเข้ามาแบบนี้ โอเค มาวาดแขนอีกข้างหนึ่งค่ะ จะเห็นแขนโผล่อีกด้าน จากนั้นมาวาดทรงผมต่อค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงออโรราของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ